สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงรู้ทันหุ้นก่อนลงทุนนะครับ พบกับผมนายณัฐพงษ์เสมานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์เศรษฐกิจของประเทศไทยกันนะครับ เศรษฐกิจของประเทศไทยเรานะครับ อยู่ในช่วง expansion นะครับ เอ่อเศรษฐกิจของประเทศไทยเราในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มี จี ดี พี อยู่ที่ร้อยละ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และยังคงมากนะครับ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ที่มี จี ดี พี อยู่ที่ร้อยละ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ และยังคงเพิ่มมากขึ้นต่อเนื่องนะครับ ที่คาดว่าปีหน้านะครับจะเพิ่มเป็น สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ และยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ จากจำนวนชาวต่างชาตินะครับที่เข้ามานะครับ ส่งผลบวกต่อการจ้างงานรายได้แรงงาน และแรงส่งไปยังภาคเอกชนครับ และด้านการส่งออกนะครับ ทยอยฟื้นตัวใกล้เคียงกับที่ประเมินไว้นะครับ แล้วก็คาดว่าจะขยายตัวดีขึ้นระยะต่อไปครับ เศรษฐกิจของเรานะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงสงครามนะครับ ของอิสราเอลและปาเลสไตน์นะครับทำให้มีความเสี่ยงนะครับต่อราคาน้ำมันนะครับที่พุ่งสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้มีความเสี่ยงต่อธุรกิจนะครับที่ใช้น้ำมันเป็นหลักทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นครับ อัตราการว่างงานของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งลดลงมาเล็กน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จึงทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มีอัตราการว่างงานน้อยลงนะครับ จากเศรษฐกิจที่เริ่มกลับมาเปิดตัวนะครับ โรงงานและธุรกิจต่างๆ กลับมาเปิดตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ จึงทำให้มีการจ้างงานมากขึ้น แล้วก็การว่างงานน้อยลงครับผม ส่วนอัตราดอกเบี้ยนะครับที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อรักษาเงินในระยะยาวนะครับ ให้อยู่ในกรอบเป้าหมายนะครับ ส่งผลให้นักลงทุนในประเทศและต่างประเทศนะเข้ามาลงทุนเพิ่มมากขึ้นครับ และในช่วงถัดไปนะครับ เรามาพบกับแขกรับเชิญของบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนกันครับ พักโฆษณาสักครู่ครับ
ตรงนี้มืด ตรงนี้สว่าง ตรงนี้สว่าง ตรงนี้มืด ถ้าหนูอยากทำให้โลกนี้สว่างต่อไปเรื่อยๆ ต้องทำยังไงคะ
งั้นก็ต้องลงมือทำวันนี้เลยครับ ที่บ้านปูเราสร้างความยั่งยืนด้านพลังงานระดับนานาชาติ ด้วยโซลูชันพลังงานที่หลากหลาย ครบวงจร และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทำให้เราทุกคนเข้าถึงพลังงาน มาร่วมกันทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้นกว่าเดิม เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในวันนี้
หนูและเพื่อนๆ จะได้มีไฟฟ้าไว้เรียนหนังสือ ได้ทำในสิ่งที่ชอบ แล้วไฟฟ้าที่ใช้ยังดีต่อโลกอีกด้วย พลังงานที่ยั่งยืนจะเติมเต็มทุกความฝันที่หนูอยากจะเป็น
สี่สิบ ปีพลังบ้านปู สู่พลังงานที่ยั่งยืน
ครับและกลับมาพบกับรายการรู้ทันหุ้นก่อนลงทุนนะครับ และในช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลชนกเขื่อนคำนะคะ
ผมนายกฤษดา จุกแก้วครับ
อยากทราบว่าธุรกิจของบริษัทบ้านปูเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับผม
ค่ะ บริษัทของเรานั้นคือบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนนะคะ ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับทรัพยากร ลักษณะธุรกิจของเรานั้นเป็นแบบครบวงจรค่ะ หลักๆมี สาม กลุ่มด้วยกันนะคะ ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มแหล่งพลังงานถ่านหินธรรมชาติ และ สอง กลุ่มผลิตพลังงาน ส่วน สาม เป็นกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีนะคะ
แล้วอุตสาหกรรมธุรกิจของคุณในช่วงนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ อุตสาอุตสาหกรรมและธุรกิจของเรานะคะกำลังเข้าสู่ช่วง expansion ค่ะ อุตสาหกรรมของเรานั้น เป็นอุตสาหกรรมที่เน้นกลุ่มและแหล่งพลังงานเป็นหลัก เช่น ถ่านหินและก๊าซธรรมชาติ อุตสาหกรรมของเรานั้นเป็นลักษณะอุตสาหกรรม และธุรกิจแบบผูกขาดนะคะทำให้เกิดการแข่งขันกันได้น้อย จึงทำให้อุตสาหกรรมและธุรกิจเริ่มอิ่มตัวค่ะ
ครับแล้วพูดเรื่องการแข่งขันล่ะครับการแข่งขันปัจจุบันของบริษัทนะครับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ การแข่งขันของบริษัทเราในปัจจุบันนะคะ บริษัทของเรานั้นมีการแข่งขันที่เป็น Rivalry among existing competitor ค่ะ น้อยเพราะว่าเราเป็นธุรกิจที่ได้รับสัมปทานนะคะ จึงมีระยะเวลาในการสร้างรายได้จากอุปทานและอุปสงค์ของผู้คน และในตัวของธุรกิจเรานั้นจะเน้นเป็นถ่านหินเป็นหลักค่ะ เรามีการพัฒนาพลังงานให้สะอาดมากขึ้นเพื่อที่จะลดการใช้ถ่านหิน และยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้นด้วยค่ะ
ครับเรามาพูดถึงราคาสินค้าดีกว่านะครับแนวโน้มราคาสินค้าเป็นไงบ้างครับ
ครับแนวโน้มราคาสินค้าในช่วงนี้นะครับราคาสินค้าของเราจะปรับเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศและความต้องการของผู้คนนะครับยิ่งมีผู้คนต้องการก๊าซธรรมชาติมากขึ้นก็จะส่งผลให้ราคาก๊าซธรรมชาติเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยครับ ครับและคาดว่าในปลายปีนี้และต้นปีหน้าจะมีความต้องการก๊าซธรรมชาติเพิ่มสูงขึ้นครับเนื่องจากเป็นช่วงฤดูหนาวครับผมจึงทำให้ราคาก๊าซธรรมชาติเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยครับผม
ครับแล้วอยากทราบว่าประเภทของบริษัทและประเภทของหลักทรัพย์นะครับเป็นยังไงบ้าง
ครับประเภทของบริษัทและหลักทรัพย์ของเรานะครับเป็นประเภทของ Defensive Company และ Defensive Stock นะครับบริษัทของเรานั้นเป็นการลงทุนในปัจจัยสี่ครับผมเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตของผู้คนจึงทำให้หุ้นบริษัทของเรานั้นนะครับมีการจ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอครับ
ครับอยู่ในช่วงคำถามสุดท้ายแล้วนะครับ อยากทราบว่ารายได้ประกอบการนะครับเอ่อของบริษัทนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับบริษัทของเรานะครับรายได้ไม่ได้เติบโตแบบก้าวกระโดดครับผมแต่จะเป็นการเน้นจ่ายปันผลเป็นหลักครับผมปันผลเฉลี่ยของเราอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ อาร์ โอ อี อยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับและ อาร์ โอ เอ อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมครึ่งปีแรกของเรานะครับยังกำไรน้อยกว่าปีที่ผ่านมาครับผมอัตรากำไรสุทธิครึ่งปีแรกนะครับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับในปีหน้าคาดว่ากำไรสุทธิอาจจะเพิ่มขึ้นจากการขายก๊าซธรรมชาติและถ่านหินเป็นหลักครับผม ส่งผลให้กำไรสุทธิต่อหุ้นอาจเพิ่มขึ้นสูงขึ้นตามไปด้วยครับ
ครับแล้ววันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับ คุณกมลชนกและคุณกฤษดามากครับ ที่มาให้ข้อมูลของบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนของเราในวันนี้ครับ ครับแล้ววันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ ในรายการรู้ทันหุ้นก่อนลงทุนครับ